ทองเลี่ยมสาวน้อยวัยสิบแปด เธอเรียนจบแค่ป สี่ เพราะฐานะทางบ้านค่อนข้างยากจน พี่น้องมีหลายคน แกเป็นคนโต จบป สี่ แล้วก็ไม่ได้เรียนต่อ ช่วยพ่อแม่ทำนาทำไร่ ดูแลน้องๆ พี่เลี่ยม วันนี้ทำอะไรกินมั่งอะ แกงส้มผักบุ้งกับปลาเค็มทอด น้องชายคนเล็กถาม น้องๆของทองเลี่ยมอีกสองคนเป็นหนุ่ม ไปทำงานกรุงเทพกันหมดแล้ว เหลือตัวเองกับน้องชายคนเล็กที่อยู่บ้านกับพ่อกับแม่ วันๆแกก็ดูแลหุงข้าวผ่าฟืน ทำกับข้าว เวลาพ่อแม่ออกไปทำนา หรือไปหาผักหาปลา เลี่ยม เลี่ยม อยู่ไหมวะ อยู่ใครอ่ะอ๋อนะแหวว มาหาใครอ่ะ เออ ก็มาหาเองนี่แหละ พอดี ข้าไปตลาด ร้านเสริมสวยที่ข้ารู้จักในตลาดน่ะ เขาถามว่ามีเด็กสาวรุ่นรุ่นบ้างไหม ที่ว่างงาน เขาจะจ้างให้ไปเป็นลูกมือ แต่งหน้าทำผม ข้าก็เลยคิดถึงเองขึ้นมา เขาจ้างเป็นรายเดือนนะ กินอยู่กับเขา นอนกับเขา ร้านเขาอะเป็นตึกสามชั้น ข้าว่าเองน่าจะไปลองดู อยู่บ้าน นี่ก็ไม่ได้ทำอะไร แถมมีเงินเดือนส่งให้พ่อแม่เองอีกด้วย หนูอยากไปนะแหวว หนูชอบร้านเสริมสวย ทำผมทำผ้านี่หนูชอบ เพื่อจะได้มีวิชากับเขาบ้าง เดี๋ยวหนูถามพ่อกับแม่ก่อนนะนะ เออเออ ยังไงก็ไปบอกข้าก็แล้วกัน ถ้าพ่อแม่เองตกลง ข้าจะได้พาไป จ้ะ ตกค่ำพอนั่งกินข้าวกัน สี่คนพ่อแม่ลูก แม่ น้าแหววเขามาหาเขาบอกว่า ร้านเสริมสวยในตลาดเขาอยากได้ลูกจ้างผู้หญิง เขาให้เงินเดือนกินอยู่กับเขา น้าแหววก็เลยมาบอกฉัน เผื่อฉันอยากจะไปอะแม่ เออ ก็ดี มีเงินเดือนด้วย กินอยู่กับเขา จะได้มีเงินมีทอง แล้วที่สำคัญจะได้วิชาความรู้มาด้วย พ่อมึงว่าไง เอ้า ข้าจะไปว่าอะไร ดีเสียอีก ตลาดก็ไม่ได้อยู่ไกลมากมายอะไรกับบ้าน วันหยุดก็มาบ้านบ้าง จ้าจ้าเดี๋ยวหนูจะรีบวิ่งไปบอกนะแหวว ทองเลี่ยมก็ได้ไปอยู่ร้านเสริมสวย แรกๆก็มีหน้าที่หุงข้าวซักผ้า ดูแลทำความสะอาดร้าน แกเป็นคนขยัน นายจ้างรัก นายจ้างเอ็นดู ทองเลี่ยมเป็นคนรูปร่างค่อนข้างดี ไม่ได้สวยมาก แต่ก็ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่ ผิวสองสี แต่ที่สำคัญเป็นคนพูดจาไพเราะ จิตใจดี งานการแทบไม่ต้องสั่ง นายจ้างก็รักมาก ทองเลี่ยม เหนื่อยก็พักบ้าง อยู่นี่ให้ชินก่อน วันหลังเจ๊จะสอนทำผมแต่งหน้าให้ จะได้มาเป็นลูกมือเจ๊ เจ๊ไนท์เจ้าของร้านพูดกับทองเลี่ยม จ้าเจ๊ แล้วก็ยกมือไหว้ขอบคุณ เด็กคนนี้ขยันดีนะเจ๊ ลูกค้าที่กำลังทำผมกล่าวชม เพิ่งมาอยู่ได้อาทิตย์หนึ่ง ขยันขันแข็ง พูดจาก็ดี ฉันก็ว่าจะฝึกงานให้คล่องๆ เด็กดีๆแบบนี้หายาก ฉันเอ็นดูอยู่เหมือนกัน บางวันทองเลี่ยมก็ทำอาหารไทยๆให้เจไนท์กิน เจไนท์ชอบฝีมือของทองเลี่ยม ทำกับข้าวเก่งนะทองเลี่ยม อร่อยอร่อย ปกติเจ๊กินแต่จืดๆ กินกับข้าวในตลาดนี่ก็เบื่อ กินจำเจ เจไนท์เอ่ยปากชม เจไนท์เจ้าของร้านแกเป็นแม่ม่าย สามีทิ้งแกไป มีลูกสาวคนหนึ่งโตแล้ว ให้ไปอยู่กับญาติที่กรุงเทพไปเรียนมหาวิทยาลัย ร้านแกเป็นร้านเสริมสวยแห่งเดียวในตลาดนี้ ลูกค้าจึงเยอะ ลูกค้าประจำก็มาก รายได้ดีเลี้ยงตัวเองได้สบาย สองเดือนผ่านไป เจไนท์ก็ให้ทองเลี่ยมหัดสระผมให้ลูกค้า จำไว้นะทองเลี่ยม เวลาสระผมให้ลูกค้า เราต้องเบามือ ค่อยๆนวดให้ทั่ว ลูกค้าเขาชอบ จ้ะ ฉันจะค่อยๆทำจ้ะ ทองเลี่ยมเป็นคนฉลาดหัวไว เรียนรู้ได้เร็ว พอสระผมเป็นแล้ว เจ๊ไนท์ก็สอนวิธีทำผม ดัดผม ทองเลี่ยมก็ตั้งใจเรียนรู้ เริ่มทำเป็นทุกอย่าง จนกระทั่งการแต่งหน้า เวลาแต่งหน้านะทองเลี่ยม เราต้องดูทั้งหมด รูปหน้า คิ้ว สีผิว ขนาดของปากจมูก ต้องดูให้หมดว่าแต่งแบบไหนถึงจะสวยขึ้น ไม่ใช่ว่าแต่งแล้วเขาขี้เหร่ลง คนไม่สวยก็แต่งให้สวยได้ ทองเลี่ยมก็ตั้งใจฟังทุกอย่าง หนึ่งปีผ่านไป ฝีมือทองเลี่ยมถูกใจลูกค้า เจไนท์ก็มีรายได้เพิ่มขึ้น ลูกค้ามาอุดหนุนมากขึ้น แกก็ขึ้นเงินเดือนให้ ทองเลี่ยมเป็นคนเก่ง ฉันขอชื่นชม อยู่กับฉันนานๆนะ ฉันรักทองเลี่ยมเหมือนลูกสาวฉันเลย อายุอานามก็ใกล้เคียงกับลูกสาวเจ๊ อยู่เป็นเพื่อนกันนี่แหละไม่ต้องไปไหน ทองเลี่ยมกลับมาบ้านเดือนละครั้ง เป็นไงบ้างเลี่ยมเอ้ย เป็นลูกน้องเขา สบายดีแม่ เจ๊แกใจดี สอนทุกอย่างให้ฉันหมดเลย ฉันทำเป็นทุกอย่างแล้วแม่ อยู่กับเขาเราต้องซื่อสัตย์นะเลี่ยมเอ้ย อย่าไปเห็นแกเล็กแกน้อย มืออย่าไว เราต้องซื่อสัตย์เขาจะได้รักใคร่ไปนานๆ จ้าพ่อ เจ๊เช้าเช้าฉันขอแบ่งกับข้าวกับข้าวสวยใส่บาตรบ้างได้ไหมเจ๊ก็จะได้บุญไปด้วย ได้สิทองเลี่ยมเจ๊ก็ไม่เคยใส่บาตรมานานและปลุกเจ๊ด้วยล่ะ ถ้าใส่ทุกวันได้ก็น่าจะดีนะ หรือจะปลุกเจ๊ให้มาช่วยทำกับข้าวบ้างก็ได้นะ ไม่เป็นไรจ้ะฉันทำไหว และฉันจะปลุกเจ๊ให้ลงมาใส่บาตรนะจ๊ะ ทองเลี่ยมเป็นคนใจบุญก่อนนอนก็จะสวดมนต์ไหว้พระทุกครั้ง ไม่เคยว่างเว้น แม้จะเหนื่อยงานสักเพียงไหน สี่ปีผ่านไปทองเลี่ยมก็โตเป็นสาวสะพรั่ง รู้จักแต่งเนื้อแต่งตัว เพราะต้องทำตัวให้สวยเข้าไว้ เราเป็นร้านเสริมสวย ถ้าเจ้าของร้านแต่งตัวไม่เป็นดูไม่ดี ใครจะเข้าร้าน มันดูไม่น่าเชื่อถือ เจ๊ไนท์พูดกับทองเลี่ยม แกซื้อเสื้อผ้าดีๆให้ทองเลี่ยมใส่ ให้ทำผมแต่งหน้า จนสาวบ้านนอกที่ค่อนข้างผิวพรรณดำๆด่างๆหน้าตาดูงั้นๆก็กลับสวยขึ้นมา เลี่ยมเลี่ยม อ้าวพี่นงมาซื้อของเลยจ๊ะ ใช่ใช่ เดินผ่านมาทางนี้พอดีเห็นเลี่ยมก็เลยแวะมาทักทาย จำนงหนุ่มใหญ่ เป็นคนที่รู้จักกัน เพราะบ้านของจำนงอยู่อีกหมู่บ้านหนึ่งที่ไม่ไกลกันนักจากบ้านของทองเลี่ยม ตอนเด็กๆเคยเดินไปโรงเรียนด้วยกัน เขาแก่กว่าทองเลี่ยมสองปี จึงสนิทสนมคุ้นเคยกัน หลังๆมานี่เจ๊นายรู้สึกได้ว่า จำนงแวะมาหาทองเลี่ยมบ่อยๆ แวะมาพูดคุย เขาก็พอมองออก ชอบกันเลยทองเลี่ยม ทองเลี่ยมอายจนหน้าแดง รักกันชอบกันเจ๊ไม่ว่าหรอกดีเสียอีก แต่ต้องดูกันให้ดีๆนะ ฉันรู้จักกันมาตั้งแต่เด็กๆแล้วจ้ะ บ้านอยู่ห่างกันไม่ไกล แกเป็นช่างซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้า มาเป็นลูกน้องเฮียตงร้านในตลาดเรานี่แหละจ้ะเจ๊ อ๋ออ๋ออ๋อดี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 มีงานมีการทำ เจ๊ไม่ว่าอะไรหรอก ถ้าเขาจะแวะเวียนมาหา ทั้งสองพบปะพูดคุยกันตลอดเพราะทำงานอยู่ในตลาดด้วยกัน จนพ่อแม่จำนงมาสู่ขอทองเลี่ยมทั้งสองก็แต่งงานกัน เจไนท์ให้จำนงมาอยู่กับทองเลี่ยมที่ร้าน แต่งแล้วก็มาอยู่กันที่นี่แหละไม่ต้องไปเช่าห้องอยู่ให้เปลืองเงินเปลืองทอง เจ๊เองก็อยู่คนเดียวจะได้เป็นเพื่อนกัน ทั้งสองก็อยู่กันที่ร้านเจไนท์ตื่นเช้าต่างคนต่างก็ไปทำงานทำการกันตามหน้าที่ ระยะหลังเจไนท์เริ่มไม่ค่อยสบาย สามวันดีสี่วันไข้ ลูกสาวก็มาเยี่ยมบ่อยๆ นี่ถ้าไม่ได้พี่ทองเลี่ยมกับพี่จำนงช่วยดูแลแม่ ดูแลร้าน ฉันคงแย่แน่ๆเลย ฝากด้วยนะพี่ ฉันก็จะขึ้นมาเยี่ยมแม่บ่อยๆ ฉันอยากให้แม่เลิกทำร้านไปอยู่กับฉันที่กรุงเทพ ตอนนี้ฉันซื้อที่ไว้ในกรุงเทพ อยากจะปลูกบ้าน รับแม่ไปอยู่ด้วย แต่แกก็ไม่ยอม แกก็บ่นว่าห่วงพี่ห่วงร้าน ถ้าร้านปิดไปพี่ก็จะขาดรายได้ อันนั้นไม่สำคัญหรอก ไม่มีร้านพี่ก็กลับไปอยู่บ้าน ทำไร่ทำนาปลูกผัก ให้พี่นงทำงานคนเดียวก็ได้ พี่ห่วงเจ๊มากกว่า พี่อยากให้พาเจ๊ไปตรวจในโรงพยาบาลที่กรุงเทพ เป็นห่วงแก มดหมอบ้านนอกอย่างเราจะไปเก่งสู้กรุงเทพได้ยังไง ลูกสาวเจ๊ไนท์ก็เห็นด้วย พาเจ๊ไนท์ไปตรวจร่างกายที่กรุงเทพ โดยให้ทองเลี่ยมดูแลร้านกับจำนงสองคน ทองเลี่ยมก็ดูแลร้านเป็นอย่างดี แต่งงานกันได้ไม่นาน ทองเลี่ยมก็ท้องอ่อนๆ เจ๊ไนท์ก็เริ่มสุขภาพดีขึ้น หลังจากไปรักษาที่กรุงเทพ แกก็กลับมาดูร้านต่อ อย่าให้มันหักโหมมากทองเลี่ยม กำลังท้องกำลังไส้ เดี๋ยวเจ๊ทำเอง จนทองเลี่ยมคลอดลูกออกมาเป็นผู้หญิง ทุกคนดีใจมาก ช่วยกันเลี้ยงดูเจ้าตัวเล็ก ส่วนใหญ่เจ๊ไนท์จะช่วยดูให้ เพราะงานในร้านวางมือไปมากแล้ว ให้ทองเลี่ยมจัดการ จนลูกสาวคนโตเดินได้ ทองเลี่ยมก็ตั้งท้องอีกหนหนึ่ง เจ๊จ๊ะ ท้องนี้ฉันรู้สึกไม่ค่อยแข็งแรงเลย บอกไม่ถูก ไม่ไหวก็พัก ปิดร้านเร็วขึ้นหน่อยก็ได้ ส่วนเจไนเองก็เริ่มรู้สึกไม่ค่อยสบายเหมือนกัน โรคเก่ากำเริบ ลูกสาวก็มาเยี่ยมเยียนบ่อยๆ แม่ไปอยู่กับหนูเถอะ ร้านนี้ก็ยกให้พี่ทองเลี่ยมทำไป ห่วงสุขภาพตัวเอง หนูห่วงแม่นะ อยู่กรุงเทพ หนูก็เป็นห่วงแม่ ถ้าแม่แม่ไปอยู่ด้วยกับหนู หนูก็คิดมาก ถ้าแม่ไปอยู่กับหนูที่กรุงเทพ หนูก็จะได้คลายกังวล เจ๊ไนท์ก็ยอมทำตามลูกสาว พูดกับทองเลี่ยม ทองเลี่ยม ร้านนี้เจ๊ยกให้เองทำไป ค่าชงค่าเช่า เจ๊ไม่ได้คิด ลูกค้าเราก็เยอะ ได้เท่าไหร่ก็เก็บเอาไว้ เจ๊ไปอยู่กรุงเทพก็คงคิดถึงนะ คิดถึงทองเลี่ยมกับลูกๆน่าดูเลยล่ะ ทองเลี่ยมก้มกราบเจ๊ไนท์แล้วก็ร้องไห้ ฉันจะไม่มีวันลืมพระคุณเจเลย เจไนท์เอามือลูบหัว ดูแลตัวเองให้ดีๆ ถ้าทำไม่ไหว ก็หาลูกมือสักคน หลังจากเจ๊ไนท์ไปอยู่กรุงเทพ ทองเลี่ยมก็เปิดร้าน ร้านก็คึกคักเหมือนเดิม ทองเลี่ยมก็เริ่มท้องแก่ ก็เลยหาลูกจ้างผู้หญิงมาช่วยดู แบ่งเบาภาระไปได้มาก เจ็ดเดือนผ่านไป ทองเลี่ยมก็คลอดลูกชาย แต่ตอนคลอดออกมา เด็กตัวนิดเดียวไม่ค่อยสมบูรณ์ ตัวทองเลี่ยมเองก็ไม่ดี ท้องไม่ค่อยยุบ หมอก็หาสาเหตุไม่เจอ ทำงานไปด้วยเลี้ยงลูกไปด้วย และก็ได้ข่าวว่าเจไนท์ไม่สบายมาก ทองเลี่ยมก็ปิดร้าน ลงไปเยี่ยมเจไนท์ที่กรุงเทพอยู่บ่อยๆ วันที่เกิดอุบัติเหตุครั้งใหญ่ในชีวิตก็มาถึง จำนงสามีของทองเลี่ยม ถูกไฟช็อตตายที่ร้านเฮียตง ตอนซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้า แกเสียใจมาก และซ้ำร้ายก็ได้ยินข่าวว่าเจไนท์ก็เสียชีวิตในเวลาไล่เลี่ยกัน เหมือนมรสุมชีวิตยังไม่หมด อาการท้องใหญ่ของแกก็ไม่ทุเลา แกคิดมาก เครียดมาก ไหนจะต้องเลี้ยงลูกอีกสองคน ไหนจะต้องทำร้านเสริมสวยต่อ ทำให้แกเป็นโรคประสาทอ่อนๆ บางครั้งก็เบลอเบลอทำอะไรไม่ถูก ลูกสาวเจไนท์มาเยี่ยม พี่ถ้าไม่ไหวก็ปิดร้านไปก่อน ไปรักษาตัวให้หาย ลูกสองคนพี่ก็จะเลี้ยงไม่ไหวเอา กลับไปอยู่บ้านก่อน หายดีเมื่อไหร่ ลูกโตเมื่อไหร่ ค่อยมาเปิดร้านใหม่ ถ้าอยู่อย่างนี้ไม่เป็นผลดีเลย ฉันก็จะต้องกลับไปทำงาน ร้านนี้ก็ปิดไป ฉันรักพี่เลี่ยม เหมือนพี่สาวแท้ๆนะ และฉันจะมาเยี่ยมบ่อยๆ ทองเลี่ยมก็เห็นด้วย ก็กลับมาอยู่ที่บ้าน ให้พ่อกับแม่ช่วยเลี้ยงดูลูก เงินทองที่เก็บหอมรอมริบมา ก็เริ่มค่อยๆหมดลง บางครั้งอาการทางประสาทก็กำเริบอยู่บ่อยๆ แต่สิ่งหนึ่งที่ทองเลี่ยมไม่เคยลืม ก็คือการทำบุญสุนทาน ตักบาตร การไหว้พระ ทุกวันพระแกก็จะหุงต้มทำกับข้าวที่ดีที่สุดไปวัด ไม่เคยขาดสักวันพระเดียว ส่วนท้องของแกนั้นก็ยังโตเหมือนเดิม พร้อมทั้งอาการโรคประสาทที่เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย เลี่ยมทำไมสร้อยเองมันดำคล้ำขนาดนี้วะ อ๋อ ร้านเขาทำไม่ค่อยดีอะจ้ะ คงผสมเยอะไป มันถึงไม่สุกปลั่ง ความจริงก็คือ ทองที่แกสะสมไว้ แกเอาไปขายเพื่อเลี้ยงดูลูก เลี้ยงดูพ่อแม่จนหมด แล้วแกก็ซื้อทองปลอมมาใส่ เวลาไปวัด แกก็จะแต่งตัวเต็มที่ เหมือนตอนอยู่ที่ร้าน และบางครั้ง แกก็พูดไปโดยไม่ได้คิด เพราะแกเป็นโรคประสาท จนลูกทั้งสองแกโต พ่อแม่แกก็ละโลกไปหมดแล้ว เหลือแกกับลูกๆ ลูกสาวเจไนท์ก็แวะเวียนมาเยี่ยมเยียนอยู่ไม่ได้ขาด ปีหนึ่งก็จะมาสามหน เวลาหยุดราชการยาวๆ พี่เลี่ยมเป็นไงบ้าง ฉันคิดถึงพี่นะ แล้วก็ซื้อของกินของใช้มาให้ทองเลี่ยม และทุกครั้งก็จะเอาเงินใส่มือให้ทองเลี่ยมเสมอๆ ฉันให้พี่ไว้ใช้ ฉันเองก็ไม่ได้แต่งงาน และก็คิดว่าจะไม่แต่งงาน เอาไว้ให้หลานๆไปโรงเรียน พี่ก็ประหยัดไม่เคยฟุ่มเฟือย ที่ให้มา พี่ก็แบ่งไปทำบุญบ้าง จะได้ได้บุญร่วมกัน จ้าพี่ ฉันอนุโมทนาด้วย ทองเลี่ยมนี่ถึงมันจะเจ็บป่วยไม่สบาย มันก็ไม่เคยขาดมาทำบุญสักวันพระเดียวเนอะ ก็คนมันจิตใจดี หวังว่าบุญกุศลจะทำให้มันหายเจ็บหายไข้ ลุงสองคนที่นั่งอยู่บนศาลา คุยกันไปปารบกันไปเรื่องของทองเลี่ยม และก็เป็นเช่นนั้นจริงๆ อาการท้องโตค่อยๆดีขึ้น ท้องยุบขึ้น ใกล้จนจะเป็นปกติ ส่วนอาการโรคประสาทนั้น แกก็กลับมาหายเกือบจะเป็นปกติเหมือนกัน พี่จะกลับไปทำร้านเสริมสวยก็ได้นะ ฉันอนุญาต ลูกเต้าก็โตไปหมดแล้ว ดูแลตัวเองได้แล้ว ให้ไปอยู่ด้วยกัน จะได้เรียนหนังสือในตัวเมืองใกล้ๆร้าน ฉันจะยกตึกหลังนั้นให้พี่ให้หลานๆ ทองเลี่ยมน้ำตาซึม มันจะดีหรือ มันไม่ใช่ของของพี่นะ ทุกวันนี้พี่ก็เป็นหนี้บุญคุณเจไนท์กับน้องมากพออยู่แล้ว ไม่เป็นไรพี่ แม่แกสั่งเสียไว้ก่อนตาย ว่าถ้าแกเป็นอะไรไป แม่ขอตึกหลังนั้น ไว้ให้พี่ ฉันเองก็มีบ้านอยู่ที่กรุงเทพ เงินทองฉันก็พอมี หลานๆทางโน้นก็ดีกับฉัน ฉันก็คงไม่กลับมาอยู่ที่นี่แล้วล่ะ ฉันยกให้พี่ ทั้งสองกอดกันกลม ทองเลี่ยมรู้สึกว่า เหมือนมีชีวิตที่เกิดใหม่ แกกลับไปทำร้านเสริมสวย สักพักลูกค้าก็แน่นเหมือนเดิม ลูกสาวคนโตก็ชอบอาชีพนี้ กลับจากโรงเรียนก็มาช่วยแม่ วันหยุดก็ไม่ไปไหน แล้วก็มีฝีมือเหมือนทองเลี่ยม จนลูกค้าติดอกติดใจ ส่วนลูกชายคนเล็กของแกก็ไม่ค่อยสมประกอบ เป็นโรคที่สมัยนี้เรียกว่าออทิสติก ก็ต้องดูแลเลี้ยงดูกันต่อไป
อันทองแท้ย่อมไม่แปรเออเอยแค่เปลี่ยนพันเออเอยสุขสว่างดังตะวันเออเอยมิมองมนเอยถึงกรวดหินดินทรายเออเอยเข้าปลอมปนเอยก็ยังล้นคุณค่าเอ อยว่าคือทอง
ตอนนี้ทองเลี่ยมอายุแปดสิบปีไปแล้ว ก็ยังขยันเหมือนเดิม ช่วยหยิบจับให้ลูกสาวพอได้ แต่จะให้ทำงานแบบเมื่อก่อนก็คงจะไม่ไหว ส่วนลูกชายคนเล็กได้จากโลกนี้ไปแล้ว ทองเลี่ยมอยู่กับลูกสาวสองคน กิจการไปได้ด้วยดี แต่สองสิ่งที่แกไม่เคยลืมเลยก็คือเจ๊ไนท์กับลูกสาว และการไปทำบุญที่วัดอย่างสม่ำเสมอมิได้ขาด คงจะเป็นผลบุญที่แกกระทำไว้ในชาตินี้ ที่ทำให้ชีวิตแกกลับมาดี เหมือนเดิมทุกประการ เรื่องนี้มีเค้าโครงเรื่องจริง ในชีวิตของปุถุชนคนหนึ่ง ที่ยึดมั่นในพระศาสนาและการทำความดี